ตลาดนักเตะ จะกำหนดทิศทางของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ด นิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดกำลังวางแผนสำหรับไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า และกุนซือเอ็ดดี้ฮาวก็ยอมรับว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับการทำงานในตลาดนักเตะที่ยากลำบากที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียว การจะเสริมทัพให้เกิดความสมดุล ด้วยผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมภายใต้ข้อจำกัด ด้านการเงิน Financial Fair Play หรือ เอฟ เอฟ พี รวมถึงการแข่งขันในตลาด และการสร้างทีมเพื่อความยั่งยืนในระยะยาว โจทย์ยากเรื่องนี้ คือแปลให้ฟังง่ายๆแบบชาวบ้าน ก็คือ เจ้าของบอกว่าพวกคุณจะทำยังไงก็แล้วแต่ พยายามสอหาผู้เล่นที่เก่งและคุณภาพ อายุการใช้งานนาน แต่ว่าให้มีราคาที่ถูกเข้าไว้ ความในใจของท่านชีค คงอยากจะบอก แดนแอชเวิร์ธและเอ็ดดี้ฮาวด้วยเสียงกระซิบเบาๆว่า ถ้าปั้นดาวรุ่งได้ก็ดี เผื่อว่าอนาคตถ้ามีโอกาสเก็บไว้และถ้าได้ราคา เราก็อยากจะทำธุรกิจให้ครอบคลุม ได้ยินไหมครับเอ็ดดี้ฮาวและแอชเวิร์ธ เป้าหมายหลักของนิวคาสเซิ่ลสำหรับช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลาง และพวกเขาก็มีความต้องการที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นในตำแหน่งตัวรุกฝั่งซ้าย ซึ่งสาลิกาดงก็กาหัวรายชื่อที่ต้องการแล้ว ส่วนเรื่องที่พวกเราคิด และมโนกันไปว่าเดอะแม็กพายจะเสริมทัพแบบจัดหนักกับนักเตะ ซุปเปอร์สตาร์ด้วยความรู้สึกที่เข้าข้างตัวเองว่า เจ้าของทีมอัวที่เชียร์มันรวยอยู่นี่ว่า ตอนนี้ให้ลืมไปได้เลยนะครับพร้อมใจให้ผ่านไปกับสายลม แล้วสูดดมกับนักเตะแบบ เจมส์แมดดิสันจอมทัพทีมชาติอังกฤษของเลสเตอร์ซิตี้ ที่อยู่ในความสนใจของนิวคาสเซิลมานานแล้วและดูเหมือนว่าดีลนี้น่าจะเป็นจริง หากไม่มีอะไรผิดพลาด ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีน่าจะได้ย้ายมาเล่นในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คแม้ว่าจะตกเป็นข่าวกับสเปอร์อีกทีมด้วยก็ตาม นิวคาสเซิลพร้อมที่จะควานหาผู้เล่นที่เหมาะสมกับทีมเหมือนที่เคยทำได้กับบรูโน่ กิมาไรส์อเล็กซานเดอร์ อิซัก และแอนโทนี กอร์ดอนไม่โด่งดังแต่ว่าโดดเด่น ซึ่งแมดดิสันน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ชื่อดังรายแรกๆที่จะย้ายมาเล่นในซัมเมอร์นี้ หรือว่าโดมินิกกองกลางตัวรุกของแอร์เบไลซิก เป็นอีกหนึ่งชื่อที่นิวคาสเซิลให้ความสนใจอย่างจริงจัง แต่ปัญหาอยู่ที่ทาง สโมสรต้นสังกัดเรียกค่าตัวถึง หกสิบ ล้านปอนด์ซึ่งสาลิกาดงก็มองว่ามันแพงเกินไป ขณะที่สกอตต์แม็กโทมิเน่กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยู่ในเป้าหมายของทีมเช่นกัน หลังจากที่กองกลางห้องเครื่องรายนี้ไม่อยู่ในแผนการทำทีมและตกเป็นตัวสำรองของทีมปีศาจแดงในปีหน้า นอกจากนี้ได้เรียงบรรดาผู้เล่นคนอื่นๆอย่างกาบรีเอกาของเซลตาปิโกเคเฟรนชูรามของนีส และนิโคโลบาริล่าของอินเตอร์มิลานก็อยู่ในข่ายพิจารณา แต่ว่ายังไม่มีการยื่นซื้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับต้นสังกัดของผู้เล่นเหล่านั้นแต่อย่างใด ในตลาดซัมเมอร์นี้ได้เกิดขึ้นแล้วนิวคาสเซิลหลังจากคว้าตัวยานคูบ้ามินเตปีกชาวแกมเบียจากโกเดนเซ่สโมสรในเดนมาร์กก่อนจะปล่อยให้เฟเยนูร์ดยืมตัวต่อทันทีมินเตวัย สิบแปด ปีเป็นผู้เล่นที่ถูกตั้งเป้าสร้างมูลค่าระยะยาวให้กับนิวคาสเซิล หลังจากที่แดนแอชเวิร์ธและผู้อำนวยการเป็นหัวเรือใหญ่ในการคว้าตัวเข้ามาเพื่อปูทางสร้างทีมในอนาคต แอชเวิร์ธเคยทำงานให้กับไบรตันและประสบความสำเร็จมากมาย ก่อนจะโยกย้ายมานิวคาสเซิลในปีที่แล้ว ปัจจุบันเขาทำงานเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค และทีมงานซื้อขายให้กับนิวคาสเซิลด้วยแอชเวิร์ธจะทำงานร่วมกับฮาวซึ่งทั้งสองคนกระตือรือร้นที่จะเพิ่มผู้เล่นระดับคุณภาพที่ผ่านการพิสูจน์ตัวเองแล้วในพรีเมียร์ลีกให้กับทีม นอกจากการเสริมทัพแล้วยังเตรียมขยายสัญญานักเตะที่ คุ้มค่าอย่างแมตต์ริชชี่ จามานลาเซล และไรอันเฟเซอร์เพื่อรักษาผู้เล่นที่ดีเป็นแกนหลักของทีมเอาไว้ สรุปได้ว่าจากข้อมูลต่างๆแนวคิดของโค้ชจากคำพูดนิวคาสเซิลนั้นต้องการหาผู้เล่นเข้าทีมในแดนกลางมากที่สุด และก็ตัวรุกทางฝั่งซ้ายเป็นเป้ารองลงมาสองตำแหน่งนี้มั่นใจว่านิวคาสเซิลเสริมเข้ามาแน่นอนมันเป็นซัมเมอร์ที่น่าสนใจต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นอย่างมากทั้งเรื่องการเสริมขุมกำลังและคอยรักษาความสมดุลต่างๆของทีม ซึ่งต้องสอดคล้องกัน ถ้าเดินถูกทาง โอกาสเปิดกว้างที่รอท้าทายความสำเร็จ คงอยู่อีกไม่ไกล ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่นี่สาลิกา สาลิกาลาไปก่อนสวัสดีครับ